มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ใหม่ตอบคอมเมนต์ ลงขายอาหารเสริมแต่ว่าเจอคำถามแบบนี้ งานนี้นะคะทำเอาสาวใหม่ถึงกับเดือดเลยล่ะค่ะ เมื่อแม่ลงขายอาหารเสริมที่ช่วยบำรุงสำหรับผู้ต้องการตั้งครรภ์นะคะ โดยภาพที่โพสต์นี้เป็นภาพของน้องกรณ์ภรรยาของหนุ่มเป้วงไม้นะคะ โดยชาวเน็ตรายนี้ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า อันนี้เขาทำจากแพทย์จนติดหรือเปล่าคะ เห็นมีสัมภาษณ์ไว้ แล้วไข่แบ่งออกมาเป็นแฝดเพราะว่ากรรมพันธุ์รุ่นย่าของฝ่ายชายมีแฝด หลังจากนั้นนะคะใหม่ได้เข้ามาตอบคอมเมนต์ว่า ก็อ่านสิคะ ยาตัวนี้กินบำรุง ให้ทำเด็กหลอดแก้วติดง่ายค่ะ บำรุงได้ทั้งคนอยากจะท้องวิทยาศาสตร์แล้วก็ธรรมชาติค่ะ ถ้าอ่านหนังสือจบทุกตัวก็จะไม่มีคำถามแบบนี้นะคะ โอเคนะคะ และถ้าอ่านจบทุกตัวแล้ว คุณก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าจะทำให้สินค้าเสียหาย คนอื่นเขาขาดความเชื่อถือขาดความมั่นใจในตัวสินค้ากันค่ะ และถ้าไม่รู้หรือไม่อ่านทุกตัวอักษรอย่าเม้นแบบผิดๆนะคะ สินค้าเอาผิดคุณได้ค่ะ อ๋อ เดี๋ยวจะไม่อ่าน พิมพ์ไว้ในนี้เลยนะคะ ว่าตัวนี้คือตัวบำรุงสำหรับคนที่อยากท้องธรรมชาติ และคนอยากทำวิทยาศาสตร์ค่ะ คราวหลังถ้าอ่านไม่จบทุกตัวหนังสือที่ลงเอาไว้ตั้งแต่บรรทัดแรกจนบรรทัดสุดท้าย ด้วยนิสัยที่ขี้เกียจแล้วก็อ่านแค่บรรทัดเดียว อย่าริดอาจมาเม้นให้คนอื่นเสียหายนะคะ ดิฉันไม่ขำค่ะ ดิฉันสามารถฟ้องคุณได้เพราะว่าทำให้สินค้าเสียหาย และลูกค้าท่านอื่นสับสน จนเกิดความเข้าใจผิด ท่านไหนที่ท้องธรรมชาติหรือว่าวิทยาศาสตร์ ดิฉันก็บอกทุกท่าน ไม่ตอแหลสร้างภาพ หลอกลวงประชาชนนะคะ เคค่ะ จบ คราวหลังเปิดตาอ่านให้ครบทุกตัวก่อนเม้นใครนะคะ และจำไว้เป็นบทเรียนว่าให้อ่านหนังสือเยอะๆ จนครบทุกตัวที่เขาลง อย่าเพิ่งด่าเขาหรือว่าเข้าใจเขาผิดจนทำให้สินค้าดีๆ ที่เขาสร้างมาเสียหายเพราะว่าความไม่อ่าน หรือว่าอ่านน้อยของคนอย่างคุณค่ะ เพราะคำขอโทษบางทีมันช้าไป กับสิ่งที่ลูกค้าเข้าใจผิดไปแล้วนะคะ คราวหลังหัดอ่านหนังสือให้ครบทุกตัวนะคะ จะได้ไม่โชว์ไม่รู้ค่ะ ไม่เอาไว้สวยรวยกระเช้านะคะ ถ้าดิฉันจะฟ้องคุณ รวมทั้งคนที่มาถูกใจในเม้นต์ของคนนี้ด้วยนะคะ ไม่ใช่กดถูกใจโดยไม่อ่าน แต่เชื่อเม้นต์ที่เขาอ่านน้อย ใหม่เสียไปด้วยนะคะ คำขอโทษเป็นสิ่งสำคัญค่ะ เพราะการกดถูกใจผิดๆ มันง่ายกว่าคำขอโทษค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ